สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้ ฝนตกหนักมากครับ ที่สังขะครับ แล้วผมจะไปงานนอกยังไงเนี่ย บางคันถึงกับจอนะครับเปิดไฟผ่าหมากเลยแหละ เนี่ยอย่างคันนี้ แกมองไม่เห็นทางมั้งแกเปิดไฟสูงกระพริบกระพริบดูอ่ะดูฝนครับ โอ้อันตราย รถผมวิ่งแค่50เอง ไปเร็วไม่ได้ครับ ทุกคนเข้าเลนซ้ายหมดเลย ดูรถผมโยกอะ ลมแรงจนโยกครับดู โอ้ โอ้ คันนาขาดแน่นอนแบบนี้ ถือว่าแรงจัด ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สังขะครับงานนอกอยู่ที่เมืองนะครับที่สุรินทร์ ประมาณ30โลไปกลับก็60โลครับตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณที่แรกกะไว้ครึ่งชั่วโมงครับ น่าจะ1 ชั่วโมงทีเดียวแหละผมว่าเพราะว่ามันไปเร็วไม่ได้ครับ ดู ตอนนี้ผมขับแค่50นะ โอ้ ดูครับ มองไม่เห็นเลย ต้องเปิด speed แล้วปัดน้ำฝนต้องเร็วครับ ถ้าปัดน้ำฝนไม่ดีนี่จบเกมเลยนะ โอ้ บางคันถึงกับจอดครับอย่างรถบรรทุกอันตรายนี่จอดเลยนะ อย่าเสี่ยง ไปเรื่อยๆดีกว่าครับ อันตราย ไม่มีใครวิ่งเร็วเลยนะ อันตรายครับ ว้าหลุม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  โอ้เกือบไปแล้วเรา ก็ถามว่าอันตรายไหม ก็อันตรายนะครับขับรถมือเดียวแต่ว่าอยากถ่ายบรรยากาศให้ชมครับเนี่ยครับ วันนี้ก็5 งาน6 งานนี้6 งานนี้น้ำมันหมด1 งาน <laughs> เมื่อกี้ให้แม่บ้านน้ำมันไปส่งครับจะถึงปั๊มแล้วเชียวไม่ถึงครับ ให้แม่บ้านน้ำมันไปส่ง ไม่หนำซ้ำ ฝนก็ตกหนักซะด้วยครับ ตอนนี้ผมวิ่งแค่50นะไปเร็วไม่ได้ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บนถนนในเส้น24นะครับ พิกัดสังขะปราสาท แต่จะไปงานนอกที่สุรินทร์ครับเราจะวิ่งออกไปทางลำดวน ไปทางลำดวนนะครับน่าจะตกทั่วกันหมดเลยนี่ ถ้าตกวันนี้ไปถึงทำงานไม่ได้นะครับต้องรอให้ฝนหยุดก่อน ไม่งั้นไม่ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรถอะไรนะครับแต่รู้ว่าเป็นเพลาลอยรถบรรทุกหนัก ไม่แน่ใจว่ามีสินค้าหรือเปล่า ทางทีมงานเสียทัชพลสมนึกโทรมาครับ โอ้อันตรายครับ ตอนนี้ก็ทำความเร็วที่60ไปเรื่อยๆ หนักยิงครับมองไม่เห็นทางเลยตอนนี้ โอ้โอ้ช่างวิทย์ยังลุยงานอยู่ สุดยอดเลยลูกพี่ ตอนนี้เจ้ารีโวก็ช่างหมึกได้สร้างคอกแล้วครับ น่าจะเสร็จไม่เกิน15นะครับ ช่างหมึกตอนนี้ดัดอะไรเรียบร้อยแล้ว รถใหม่รถเก่าผมก็วิ่งเท่าเดิมเลยครับไม่เกิน80ผมเป็นคนไม่ชอบขับรถเร็วครับ ขับรถดำเหมือนกันคนอื่นเขาแซง จะนอกรอบผมก็ไปเรื่อยๆคือคนเราต้องมีสเต็ปของตัวเองครับไม่ต้องไปทำ เวอร์หรือห้าวเหมือนใครหรอกเราก็ไปเรื่อยๆของเรา ยังไงอย่างนั้น ขอแค่ไปปลอดภัยกลับมาปลอดภัยก็พอแต่เชื่อลูกค้าเข้าใจครับถ้าเขามั่นใจในตัวเราแล้วยังไงเขาก็รอ นะครับ บอกว่าจะไปคือไปครับ ไม่มีฟันไม่มีเชือดราคาแน่นอนราคามาตรฐานครับ ลูกค้าก็ รู้ๆกันอยู่ โอ้แต่ยอมรับหนักจริงตั้งแต่สังขะมาจะถึงลำดวนแล้วเนี่ย ฝนยังไม่หยุดเลยครับยังหนักอยู่ ยอด โอ้ หนักจริงครับ มอไซค์อันตรายนะครับแบบนี้ ดู ฝนเม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่อีหลีพี่น้องโอ้ยฝน ตอนนี้รถบนถนนไม่ค่อยวิ่งเลยครับเพราะว่ามันหนักจริงๆยอมรับเลย โอ้มอไซค์อันนี้วัยรุ่นมอไซค์จากไหน อันตรายโอ้ถีบกันด้วย ยันกันมานะ โอ้โดดหลุมเมื่อกี้ผมน่ากลัวมากเลย หลุมยังใหญ่เลยครับ ดีนะจับพวงมาลัยไว้ได้แน่นๆไม่งั้นก็โอ้ยบ่อยากขึ้นสภาพ อ่ะขออนุญาตขับรถครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ หนักจริงๆ